สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เป็นการรอเช็คที่อ่อมปัญญาอ่อนนะ <laughs> ไหน มีใครมาบ้างยงบ้างยังเจเจเช็คไมค์ก่อนนะคะเช็คไมค์ก่อนนะนิต้ามาแล้วมาเย้วทุกคน เออเออ ดูได้ได้อยู่ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้มาก่อนเวลาแป๊บหนึ่งนับว่าก่อนเวลาว่าห้านาที <laughs> แอนนั่งดูสตรีว่าเอออันนี้มีร้านอะไรบ้างเหมือนเดิมป่ะอัปเดตเอ้ย มีน้องแมว น่ารักนะ แต่อีเวนต์เราต้องแลกของก่อน ดูจีอะไรนะอังือนี่ เอาละเตรียม เปิด เปิดจุ่มโจ อันนี้เปิดสุ่มสุ่มทุ่มชุบทุยสุ่มโชว์ <laughs> อะไรอะคะเนี่ย อันนี้สองอ่ะ ม่วงหนึ่งขาวสองแค่อันนี้ skin อะไรเนี่ย อืม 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 ไม่ดีกว่า สรุปคือ point มันยังเหลืออีก week หนึ่งเนาะ อืมโคตรควรกดซื้อไปปะอันนี้ก็ได้อะ เออ สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ อันนี้ล่ะ อืม ก็ซื้อไปก็ได้นะคะ แต้มเหลือนะ ไม่ได้กดเหรอ แต่อันนี้มัน อืม มันก็กดไป อ่ะ กดไปก็ได้ จริงไม่ค่อยได้เล่นเลยนะเนี่ย อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีฮะ มาเร็วจัง <laughs> ทานข้าวหรือยังคะเนี่ย วันนี้ไม่เจ๊ดิ ไม่มีแล้วเจ๊คนนั้นไม่มีอยู่นี่ ไม่มีเจ๊คนนั้นอยู่ที่นี่อีกต่อไป <laughs> ดูสิอันนี้ อ่ะนิวคาสเซิลส่งไปไปโดดดูซิมีเพื่อน อุ้ยฝนจะตกไหมพี่แถวนี้ฝนจะตก <laughs> ถ้าอยู่ดับแล้วก็แบบไม่กลับมาก็แปลว่าพายุเข้าฟ้าถล่มดินทลายแตกสลายไปกับสายฝน จริงอยากให้ตก อย่างร้อนเลยครับไปเปิดค้างไว้ได้แล้วปิดเสียงแล้วก็ทำอย่างอื่นได้ค่ะ <laughs>
I don't settle. I'm not made that way.
อนุญาต
Let's go for a ride.
All right, let's do this. One more time.
Introducing your champion.
All right, I'm Jump Master,
ดูซิวัน นี้จะมีใครมาเป็นผู้ประสบภัยบ้างเปล่า
but I'm open to suggestions.
I'm the jump master.
พี่ซาโซมา เล่นด้วยกันเหรอ <laughs> เอ้ยทำให้ฉันโดด
Charge on this jump.
แกไม่ ควร
Together we have this. To battle.
ได้เพื่อน ให้หนูโดดให้เพื่อนห้ามบ่นนะเพื่อน
Heads up, we got an enemy.
Ready, set, go!
โถเอ้ยเพื่อนไม่ยากเลยนะ อืม
Attention.
ไปแล้วเหรอเน็ตหนูบินแล้วเหรอ stream หนูบินแล้วเหรอ
That was quick.
ไปแล้วเหรอคะ
Round one.
อ่อนแอเหรอ
Ring countdown.
อ๋ออ๋ออ๋อยัง <laughs> นึกว่าเครื่องหนูอ่อนแอไอ้แล้วนะนำเน็ตหนูอ่อนแอแล้วนะ
Ring's closing in one minute, but we're pretty close.
Aren't you sweet? Thank you.
น้องค่อนข้างอ่อนไหวกับอากาศที่แปรปรวน
Enemy spotted. Way out there like little cucarachas.
ใจเย็นเพื่อน นายก็เดือดเกิน
forty-five seconds until the ring closes.
อ่าโอเคค่ะสู้ๆพอดี คน ขยันอีกแล้ว
Time, but not
อีต้องไปอยู่กับพี่ลิ้นจี่แล้วเนี่ย คนขยันของแท้
Yes, yes, y'all.
Shooting. They're shooting at me.
On your guard. Got a buster there.
Un moment.
Anyone call for a protector?
Shattered an enemy shield. Reloading.
Yo.
Damn it, that hurt. I'm down.
Making fire.
Dark's out.
I'm down. Enemies right here.
Look up.
Why you so hurry? เนี่ย
Bet you wish you'd dance more and cowered less.
เพื่อนก็รีบ เกินนะคะ เรา ยังเก็บปืนอยู่เหรอ ไม่ อะไรกันคะเนี่ย เอาใหม่ไม่เป็นไรนะ เอ้ย คนจะเห็นหน้าอันนี้ละ <laughs> And to see มีเพื่อนพ้องน้องพี่ไปไหนกันหมด <coughs> กินเฉาก๊วยอะ อ๋อ
I came here for revenge,
อ๋อไม่ ออก
but I'll stay for the treasure.
อืม
We win this one, I swear I'll big y'all up.
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> แข็งเป็นเปล่า พี่ๆท่านใดหรือใครหลงเข้ามา
This is your champion.
เสียงยังไม่หายแหบเลยอะทำไงดี
And true.
อุตส่าห์หยุดร้องเพลงนะเนี่ย เศร้านะหยุดร้องเพลงอะแต่เสียงก็ไม่กลับคืนมา เอ้ยเพื่อนให้เราหลุดอีก แล้วไป
Uplifting recharge on this jump.
ไปเพื่อนไป
Together, we have this. It's a battle. How about we reposition over there?
นายอยากให้เราโดดใช่ไหมได้เลย เราจัดให้ โดดแบบเสียงเสียง ไม่เสี่ยงเราไม่โดด ไงล่ะ เยอะ เอ้ยเพื่อน อีกคนนึงเขาไปไหนอะ เขาลงตรงนู้นเหรอ อ่า เจอคิมดอกจาเหรอ Solo Leveling เหรอ เรามาได้กินอิ่มๆคนเดียวไม่ชอบค่ะ พี่เราชอบไปอ่อมตกระกำลำบากในเมืองใหญ่ตรงนู้นนะ
Optics here.
ไม่เอาจากอันนี้เธอเอ้ย เพื่อเราเป็นคิมดอกจาค่ะ Solo Leveling เฮ้ย ใช่ปะวะ ไม่ใช่ นั่นมันไอ้นั่น ไอ้นั่นไอ้นั่นวะ ไอ้นั่นอะไรนะอ่ามุมมองหน้าพระเจ้าวะเอาแล้วมาโซโลลิง ไม่ทำกันบ้านเลยนะคะแย่นังเนี้ยค่ะ
Nice. We're in the ring. Time to hold court.
อันนี้ขนาดข้าวก็กินแล้วนะ สุดแสนจะมั่วซั่ว ไหนดูสิ เพื่อนเขาไปแล้วไปรับจริงนะ อะไรของเขาอะ อืม เพื่อน ใช้ตานี้เล่นโมซัมบิกแล้วกัน โมซัมบิก โมซัมบิก เอ้ย ขอ นี่ขอด้วย ขอบคุณนะ
Attention.
ขอบคุณจ้า
New kill leader.
เออ
We have a new kill leader. I can't wait to meet them.
ดูสิ อืม
Using jump drive.
มันเพื่อนต้องมาที่เดียวกัน
Extended light mag here. Level two.
Shop's open. For V I Ps only.
ขอเนี้ยหนึ่งโอเคได้เอาไปเลย
You are coming home with me tonight.
With me tonight you are coming home with me tonight สโคปขอ
Black market here. In the mood for some shopping?
นี่ก็ได้อะ ขอบใจมาก
We're in the ring.
ขอบใจมาก สำหรับร้านค้านะจ๊ะแม่ค้า
Time to hold court.
อ่ะ โอเค รุ่น เอ้า เพิ่งสังเกตคือตัวซับทั้งสามคนเลยเหรอ
Got some extra supplies for us.
ความตัวซับนี้
Hey, hey, a new upgrade.
A new upgraded
That'll go well with the level up. Hey, I'm upgraded. Putting the new in new cask.
level up level up level up เอามาชิมิกเอาอันนี้ถืออันนี้แล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวคนเขาไปไหนนะถามจริงอ๋อเขาอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละ ใช่ แล้วก็ไปไหนนะ
Care package being delivered.
อันนี้ผู้แบกยังไม่มา มาแล้ว มาแล้ว มาแบกหนูหน่อย
Big things in that.
งึบ สุดแสนในความง่วงนอนอย่างนั้น
Listen up, I'm getting I'm down.
อ๋อ เขาทำอะไรของเขาอะคนคนนั้น
Lost one. We're on our own now.
อืม แม้เขาก็จะกดออกนะคะ คุณ ไทยอส
Replicator there.
สิบสี่
Let's add to our collection of loot.
เขาต้องคราฟเขาใช่ไหม
Yes, yes, y'all.
I'm crafting แล้วบอกเขาเราเป็นคนคราฟให้นะ
Tossing jump drive.
อ้าว เพื่อนใจดีวิ่งคราฟให้นะคะ เพื่อนใจดีจัง เฮ้ย
Deploying a respawn beacon.
คิดว่าเพื่อนไลฟ์ไลน์คนนั้นน่าจะเล่นไม่เป็น
I'm crafting. Patient.
ปะ
I looted our teammate's banner.
อืม นั่นสิ เธอเรียกอนาล็อกมาเลยเหรอ เธอลงทุนจังเลยนะ ฉันยังไอ้นี่เหรอ
Pass any extended energy mags my way.
Optics here. Mid-range. I'm never quit. Remember that.
เอออยากได้
All right, heads up. We got an enemy.
We got an enemy. แล้วเขาก็วิ่งไปที่เดิมเลยอะเพื่อนคนนั้นอะคือเขาไปไหนอะ อยากรู้
Setting up shop.
ไอ้ไลฟ์ไลน์อะเยไลไลคนนั้น เยคน นั่น
Massive shotgun here.
แมสซีฟเหรอ เอาได้ปะ อืม
Nice choice.
ขอ
You got good taste. Mama's got a brand new bag.
Mama's got a brand new bag.
Aren't you sweet? Thank you.
โอเค ฉันก็ขอแบ็กด้วยมาม่า บ่ะ Lifeline เขาทำอะไร ขอดูได้ไหมพฤติกรรม Lifeline เขาทำอะไร อ๋อเขาก็เล่นได้อยู่เนาะเขาก็ไม่ใช่บอทแบบบอทร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อะไรกันคะเนี่ยมามาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราไปหา อะไรกระแทกปากกันดีกว่า ไป let's go let's go let's go ไปบอกเพื่อนก่อน let's go <laughs> come come <laughs> เฮ้ยไลฟ์ไม่ดีแล้วหรอ หรืออินเทอร์เน็ตหนูมันจะเตรียมสุขีละ ไปกันเถิด เพื่อนเขาไปไหนอะ นี่ ปาติโทเอ้ย
Activating jump drive.
อ่ะสวัสดีค่ะพี่ลินจีคนขยันนี่พี่ลินจีมาแล้ว วันนี้เรามีคนขยันสองท่านนะอยู่ในใน stream ด้วยกัน คือพี่ลินจีกับพี่ซอโซ คือคนที่ทำงานนะคะ อย่างขยันขันแข็ง แม้จะผ่านมาถึงหนึ่งทุ่มแล้วโอ้นับถือนะคะ นับถือ เป็นเยี่ยงอย่างที่ดี ให้มันหนู <laughs> ขี้เกียจ แต่ตอนเนี้ย
We should scout this area.
เพื่อน เพื่อนไปไหนคะ เขายิงกันอย่างนัวเลยค่ะเพื่อน
Focus up. Bust is there.
โอ้ ไม่โดนอะไรเลยจ้า โดนไปแบบ อืม ยิงอะไรกันคะ
Being delivered.
ซึบซึบซึบไปแล้วเพื่อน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  let's go
We have a replicator coming in.
let's go let's go let's go เกมของดีต้องไปเข้าไปจิบบิดชิมคิมจิมโนโอ้โหเพื่อนจังหวะเขาได้เข้าแข่งเพื่อนเปิดร้าน
Frag out.
เพื่อนเปิดร้านทุกคน อยู่ๆเจ๊ก็ปักตะกร้า ไหน
Shield bust. Reloading.
เอาเขาเลือดเลี้ยวอุ้ยผมตื่นเต้นผมตื่นเต้น อ่า ชุตโตมาตะ
Reloading.
เฮ้ย
Target down. Reloading. One minute until the ring closes, and every hero's gone for good.
มา target down เฮ้ย
Work on me.
Reloading.
Protectors clocking in.
เพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยนิดเดียวสวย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 ไม่ซ้ำศพสิเพื่อนจ๋า
It's on us in forty-five.
เพื่อนจ๋า
Killed.
F squad's been sent home.
อุ้ยหมดแล้วสวย nice
Here. Disruptor.
ไงล่ะไงล่ะไงล่ะอะไรเพื่อนยิง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Not far from the ring. Half a minute.
เจนั่นเขายังไอ้นี่เราอยู่เลยเหรอ เจอ่อมชื่ออะไรนะ Lifeline ยังไอ้นี่อยู่เลยเหรอเจ
Getting up.
เจตกรถนะเจเจรู้ตัวปะเนี่ยเอ้ยลืม
Extended heavy mag here. Level three.
เอ้ยเขายิงกันอีกไปไปขวาขวา ขวาขวาทุกคน
Ring shrinks in ten seconds.
มา
We're close.
ขวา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 ฮึบฮึบฮึบแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวตกรถตกรถนี่นะไม่รอนะ
Warning. Ring movement in progress.
เฮ้ย
We're fooling around over here.
Time's up and we're not enough.
เธอยังไปตอนนั้นเธอคิดว่าเธอจะรอดเหรอ
I cracked an enemy shield.
สวยค่ะ nice
Reloading.
เอ้ย
Zan lo zau.
อย่า
Making contact with enemy.
Christmas came early. Care package.
ไปไหนเหรอวะเงอเพื่อนบอกโลโลแอสเฮลแล้วเฮ้ยเฮ้ย
Taking fire.
ทำไมเพื่อนเจอเราไม่เจอ
I cracked an enemy shield.
Nice man
Another squad down.
ว้าว เพื่อนเราไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาพิเศษใส่ไข่ของ แท้
Hold on, I need to heal.
มีวันนี้เพราะเพื่อน เฮ้ยเชิด
Got a fool over there.
I spy an enemy. Recharging my shields.
Sending an arc star. Tossing thermite.
Tossing thermite.
Enemy out there.
ฝั่งนี้ก็มีนะเพื่อน ฝั่งนี้ก็มีนะ
Thermite out.
อืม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 
Thermite grenade on delivery.
I cracked an enemy shield. There's another squad on us.
เอ้ยของแท้ว่ะ
Reloading.
เพื่อน
Just giving my shields a recharge. Recharging my shields.
เราทำอะไรไม่เห็นเลยนะ เอาไง เอาไง
Another squad's attacking.
Another squad shit
Targeted.
I'm out of sniper ammo. Recharging my shields.
Y'all ready to clamp down?
แล้วเพื่อนมาแล้ว
Mind if I pretend
เอ อ
All of us parts
แน่จริงก็ยิงมาไม่โดนหรอกนะ
together. Grenade.
ใครสั่งสอนให้เล่นระเบิด
Up. Enemy shield busted.
จังหวะมันอืม เถยนิดเดียวนะ
You lost this time.
เดี๋ยว lifeline เราอย่างโยนนะโยนเกมเวอร์อะ เดี๋ยวดูนางทำอะไร อ๋ออย่าว่าน้อง น้องพยายามแล้วนะคะทุกคน อ๋อ ไปไหนจ๊ะ ลูกทำอะไรลูก ลูกทำอะไรลูกโอ้ อะไรฮะเราให้โอกาสนะเป็นล็อบบี้เป็นล็อบบี้ปีโป้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ล็อบบี้ปีโป้เป็นล็อบบี้อ๋อ อ๋อ สู้ๆ You got this ว้า nice try อ๋อ ได้ที่ได้แปดก็ยังดีเอออย่างน้อยน้องก็พยายามนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีใครหยงมาแล้ว เย้ยเวลโวขึ้นเฉย ไหนผู้ชม วันนี้เป็น quest โลบาเริ่มใหม่แล้วนะ ใช่ไหม ใช่เราเล่นโลบาเหรอได้ แต่วันนี้ไม่เป็นโรเจแล้วนะไม่ไหวจะเคลียร์เจพูดมากเกิน เออ Broken Moon อีกสิบแปดนาทีเราเป็นอะไร ไอ้นี้ปะไอโอลิมปัสที่เราเดาวะ เอ้ยเป็นไปได้เป็นไปได้ จุ่มจุ่มได้เลยครับ เดี๋ยวนะหนูเช็ค quest ไม่เห็น โอ้ยหนูขอโทษพี่อัปรีอะไรอะเมื่อวานหลับยาวตื่นอีกทีลงไลฟ์ไปแล้ว <laughs> โถเอ้ย โถเอ้ยโถเอ้ยไม่เป็นไรนะคะมา ไอ้นี่ใหม่ มาดูใหม่เอ้ย โถเอ้ย มาเยียวมาเยียว มาโดดกัน ไม่แชทไม่ขึ้นให้หนูเนี่ย
This is gonna be a good fight.
อยากเป็นผู้ประสบภัยต้อง เข้าลิสต์มานะคะ
Need something? I'm sure we can come to an agreement.
ไอเยียวมาเย็นด้วยหน่อย อาโดดให้กับหนูหน่อย
Could we end a few careers today? I dare say we
หนูก็ว่าพี่อัปรีหายไปไหน ที่แท้ก็ติดโรคอะไรนะเดียวกับพี่ดาไซสลับกัน
Is your champion.
เมื่อวานพี่ดาไซมาแบกหนู เมื่อวานพี่
Make this world bleed.
อัปรีโดนเตียงดูด
I'm Jump Master.
แหมเอ้าโดนเพื่อนแย่งเล่น
Time to get rowdy.
จบแล้วค่ะ ไม่เป็นไรนะ มัวแต่เมา มัวแต่กระดกน้ำไปเถอะเอ้ย ไหนไหนไหนโดดไหนดีเพื่อน อืม เราไปที่ที่
Bombs away.
โดดเด่นเป็นสง่า ไปตรงนี้ดิ ไปตรงนี้ดีกว่า
Head that way, fellas.
Hit that way, fellas. Let's go, let's go, let's go. เอ้ย มีหนึ่งว่ะเพื่อน
Spotted an enemy.
ไปอย่าไปกลัวเขานะคะ เราลงตรงนี้แล้วกัน
Move there, team.
เพื่อนไม่ยากเลยนะ
Enemy landed near me.
สั่งก๋วยเตี๋ยวไม่ยากน้ำอีกอะ
Challenges they can they?
อ่ะอ่ะเพื่อนอ่ะเธอจะสู้ฉันได้ไหมโอ้โหสองศูนย์ จบละ
They're shooting at me!
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเพื่อน ทัตโตมาต้า
Stand back, knuckle
นี่โดนไปเองอะ
Cracked an enemy shield.
Crack enemy shield ไปเลย
We're all inside the
อ่ะระเบิด ระเบิดใช้ไม่ได้นะ
Reloading.
Reloading Reloading
Hostile over there.
ได้ hostile ตรงนั้นเหรอ
Taking fire. Broke enemy.